เสียงสะท้อนคะแนนนิยมนายกอิ๊งค์บ่งบอกรอดคดีคลิปเสียงโชคร้ายของประเทศ นายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความลงบน เฟซบุ๊ก เทพไท คุยการเมืองในหัวข้ออุ๊งอิ๊งรอดคดีคลิปเสียงโชคร้ายของประเทศมีเนื้อหาดังนี้ สำหรับคดีคลิปเสียงหลุดของนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีที่มีการพูดคุยกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาประเทศกัมพูชาจนเป็นประเด็นทำให้สวได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยในกรณีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้นัดฟังคำวินิจฉัยในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้จึงมีการวิพากษ์วิจารณ์มีการวิเคราะห์รวมไปถึงมีกระแสสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นกับสังคมที่เห็นได้ชัดมีแกนนำในรัฐบาลชุดนี้และแกนนำพรรคเพื่อไทยได้ออกมาประสานเสียงว่าถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารไปต่อในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เป็นความโชคดีของประเทศซึ่งเป็นความเชื่อมั่นของคนในพรรคเพื่อไทยและมีการปั่นกระแสเรื่องพฤติกรรมของนางสาวแพทองธารไม่ได้กระทำผิดเป็นเจตนาดีที่จะทำเพื่อประเทศชาติเป็นการหวังดีต่อประเทศชาติ ถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปจะเป็นความโชคดีของประเทศ แต่ว่าในส่วนของประชาชนมีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่มีความรู้สึกว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปก็เป็นความโชคร้ายของประเทศมากกว่ามีการกล่าวกันว่าถ้านางสาวแพทองธารรอดประเทศจะไม่รอดแต่ถ้านางสาวแพทองธารไม่รอดประเทศก็จะรอดซึ่งเป็นความรู้สึกของประชาชนจริงๆ ถ้าหากจะดูผลการสำรวจของโพลสำนักต่างๆพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่มีความเชื่อมั่นและไม่มีความพึงพอใจในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารเลยคะแนนนิยมของนางสาวแพทองธารอยู่ในระดับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถือว่าต่ำที่สุดในบรรดาความนิยมนายกรัฐมนตรีในประวัติศาสตร์การเมืองไทยไม่ต้องไปเปรียบกับใครเปรียบเทียบกับความนิยมของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีคะแนนนิยมตกต่ำในอดีตแต่เมื่อเทียบกันแล้วเห็นได้ชัดว่าคะแนนนิยมของนางสาวแพทองธารตกต่ำกว่าคะแนนนิยมของนางสาวยิ่งลักษณ์มาก เมื่อเป็นเช่นนี้การที่แกนนำพรรคเพื่อไทยออกมาประโคมข่าวว่าถ้านางสาวแพทองธารได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปก็เป็นความโชคดีของประเทศแต่คนไทยทั้งประเทศมีความรู้สึกว่าเป็นความโชคร้ายของประเทศไทยและคนไทยทั้งประเทศมากกว่า